ทีนี้เนี่ยเขาทะเลาะกันเขาเบียดเบียนกันจะทำยังไงเนาะจะให้เขาหยุดอ่ะลองเปรียบเทียบภาพเนาะถ้าสมมุติว่าในวัยเด็กในวัยเด็กเนี่ยมีเด็กสองคนทะเลาะกันโอ้ทะเลาะกันเลยเล่นกันแล้วทะเลาะกันมีเรื่องกันอย่างเงี้ยจะให้เด็กหยุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมีคนที่โตๆเนี่ยเข้าไปห้ามอาจจะเป็นผู้ใหญ่แถวนั้นแหละอาจจะเป็นรุ่นพี่ต่างๆก็เข้าไปห้ามพอห้ามเนี่ยไอ้เด็กเล็กเนี่ยหยุดไหมเอ่ยหยุดนะคำถามคือทำไมเด็กเล็กที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยเขาจึงหยุดเพราะว่าผู้ใหญ่เข้ามาห้ามผู้ใหญ่มีอะไรที่แตกต่างจากเด็กสองคนนั้นตัวใหญ่กว่าใช่ไหมเอ่ยมีแรงเยอะกว่าก็ลองไม่หยุดสิอ่าแล้วก็บาบบาบคนละทีอะไรเงี้ย <laughs> เออเด็กเล็กก็กลัวใช่ไหมก็เลยต้องหยุดแต่ถ้าเกิดตัดภาพมาล่ะถ้าเกิดผู้ใหญ่ตัวโตทะเลาะกันผู้ใหญ่ตัวโตๆนะทะเลาะกันตีแล้วเนี่ยเราเป็นเด็กตัวเล็กๆไปห้ามผู้ใหญ่ที่เขากำลังจะทะเลาะจะตีกันเนี่ยให้หยุดเขาจะหยุดไหมคำถามว่าทำไมถึงไม่หยุดถ้าเกิดเขาไม่หยุดเพราะว่าตัวเราเล็กแล้วก็แรงก็น้อยไปทำอะไรเขาก็ไม่ได้หรอกผู้ใหญ่จะจะตีแล้วเนี่ยเอ๊ะแล้วทำยังไงเนาะจะให้เด็กตัวเล็กเนี่ยพอพูดบอกให้ผู้ใหญ่ที่กำลังทะเลาะกันเนี่ยหยุดเบียดเบียนกันแล้วเขายอมฟังเด็กคนนี้น่าจะเป็นเด็กแบบไหนก็คือเด็กคนนี้ไม่มีพลังกายที่จะมากกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้วแต่เขาอาจจะต้องมีพลังบางอย่างที่พิเศษเช่นเด็กคนนี้เป็นลูกของผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้เป็นลูกของผู้ที่มีอำนาจในบ้านเมืองอะไรที่เป็นที่รู้จักพอมาพูดเนี่ยผู้ใหญ่ที่ทะเลาะกันอยู่อาจจะคำนึงถึงว่าเออเด็กคนนี้เป็นลูกใครเป็นใครฐานะอะไรเขาได้ยินได้ฟังเลยทำตามแสดงว่าพลังเนี่ยที่จะไปทำให้เกิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะพลังกายอย่างเดียวแล้วมันมีหลายหลายหลายอย่างประกอบด้วยย้อนกลับมามาที่ตัวของเราเนี่ยเราจะไปทำสิ่งต่างๆเช่นให้เกิดสันติสุขเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ประเทศใหญ่ๆเขาอาจจะทะเลาะกันนู่นนั่นนี่ต่างๆเราก็เป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งเอ๊ะจะทำยังไงให้เขามีสันติภาพก็ต้องมาเริ่มสร้างพลังอื่นนะพลังอื่นที่มีอยู่คือในทางโลกเนี่ยเขาบอกประเทศที่อาจจะควบคุมความสงบเรียบร้อยก็คือประเทศที่มีแสนยานุภาพมีอาวุธมีอะไรต่างๆเอาไปควบคุมความเรียบร้อยของโลกใบนี้ส่วนของเราเนี่ยทางธรรมไม่มีพลังแสนยานุภาพแบบนั้นแต่มีพลังบุญพลังบุญที่มีความสว่างไสวหมายความว่าถ้าเราสั่งสมบุญมากๆเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันยิ่งใหญ่ได้หรือถึงที่สุดนะในฝ่ายของฆราวาสผู้ที่มีพลังบุญสูงสุดของฝ่ายฆราวาสที่อยู่ในฐานะที่สูงที่สุดก็คือพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าจักรพรรดิก็คือปกครองเนี่ยไม่เฉพาะโลกใบนี้นะปกครองทวีปที่เหลือเลยดูแลหมดเลยแล้วก็พระราชา ประเทศต่างๆเนี่ยก็ยอมเลยนะยอมด้วยอำนาจของบุญนะท่านมีรัตนเจ็ดประการเนี่ยนั่งจักรแก้วไปนั่งช้างแก้วไปเนี่ยพระราชาประเทศต่างยอมหมดเลยพอยอมเสร็จแล้วยังไงพระเจ้าจักรพรรดิให้โอวาทให้แต่ละที่แต่ละแคว้นเนี่ยรักษาศีลห้าเห็นไหมเอ่ยพอสุดท้ายเนี่ยแม้เราอาจจะไม่มีพลังแบบทางโลกโลกเขาแต่ถ้าเกิดเรามุ่งที่จะสั่งสมบุญรักษาใจของเราเนี่ยให้ผ่องใสเราก็จะมีพลังบุญนะมีพลังบุญ